นี่คือหอยเชอรี่เลยจ้ะ หอยเชอรี่ ป่ะนี่มันนี่ อ๋อโถเราเอามาแล้วก็ถอกลงสาเอามาถอกลงสา มันขืนกลางคืนเพิ่นว่ะ หอยเชอรี่อันนี้ โอ้ยถ้าเป็นหอยโข่งนะกินแซ่บแซ่บนะ
หอยจูบบ่
หอยจูบหอยเชอรี่
มันเหมือนบ่
เออได้เบิดพุดอ่ะ
หลายได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมือก็จะเมื่อแน่แหละ
เด้ ทั้งหอยจูบหอยเชอรี่ฮะ โอ้
เดี๋ยวหลายดอก ไป
นี่เด้ที่เขาชอบเอาไปเลี้ยงน่ะ หอยเชอรี่อะสีทองเพิ่นว่า
อืม
อีเบิดสีแหม
อันนี้แม่พรสิเลี้ยงสหายมังกรลองเบิ่งเด้อจ้า แม่พรเก็บได้หลายสะก่อนแม่พรจะสิเฮ็ดโล่งเลื่อนมันจ้ะ น้าน้ำสาป่าเด้อจ้า แล้วแม่พรสิล่องเลี้ยงเบิ่งจ้า มีแต่อันงามๆมีแต่อันใหญ่ๆแม่พรสิคัดออกตัวน้อยกับตัวใหญ่มันเด้อจ้า คู่มือนี่เพิ่นบ่กินเด้อค่ะหอยในทงไฮทงหน้าน่ะ เอามาเลี้ยงกินเองจ้า เพราะว่ามันมี ยาขาหอยเอ้ยขาหญ้าเอ้ย มันก็เลยบ่มีไผกล้ากินจ้า อัน ผักในหัวในสวนเท่ากับปลูกกินเองเด้อจ้าบ่ต้องฉีดยาบ่ต้องใส่ปุ๋ย ใส่กับปุ๋ยเฮากับปุ๋ยคอกขี้ไก่ขี้หมู แล้วนอนแม่พรสิไปหาปูมาเลี้ยงน้ำเด้อจ้า ปูหน้าก็เลี้ยงกินเองหอยก็เลี้ยงกินเองจ้ะ ไปเก็บในทงหน้ากับบ่ได้ดอกจ้าเพราะว่าเขาขายยาหญ้า ตอนนี้แม่พรก็เลยไปหา งมเก็บเอาในสาสิเอามาเลี้ยงลองเบิงจ้าเดี๋ยวค่อยส้มอีกอาทิตย์หนึ่งสิให้เบิงอีกมันสิไข่บ่จ้า ติดตามผลงานต่อไปเด้อจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิงอีกจักอาทิตย์หนึ่งจ้า แม่พรสิเลี้ยงลองเบิงจ้าแม่พรสะออนหอยจ้า มันสิมีพันธุ์สีทองจ้ะ มีหลายพันธุ์แล้วก็พันธุ์สีดำก็มีเด้อจ้า สีทอง เขาสิย่มกินเด้อจ้าเพราะว่าหัวเพิ่นก็ขาว ถ้าเป็นสีดำนี่หัวเพิ่นก็ดำเด้อจ้า มันก็บ่น่ากินเด้อจ้า แม่พรสิเลี้ยงลองเบิ่ง แม่พรสิเลี้ยงใส่โอ่งมังกรนี่แหละลองเบิ่งนี่นี่นี่น้ำก็แค่นี่แหละจ้า เด้อจ้าบัดนี้แม่พรสิไปหาเก็บผักบงมาให้มันเด้อจ้า เลี้ยงใส่ไหมังกรนี่แหละจ้าประวัติครูทางหนึ่งเดี๋ยวแม่พรจะสิย้ายใหม่ เด้อ แม่พรสิไปหาผักมาเสริมให้มัน เล่นซะก่อนบาดให้มันกินนี่เด้อจ้าผักบง ลองเบิ่งผักบงกันในสวนนี่แหละในสานี่แหละจ้า นี่แหละจ้าเราพักน้ำเด้อจ้าใส่น่ะมันจังบ่เหม็น มันสิสะอาด คือผักบงผักตบเป็นสิละจ้า นี่เด้อจ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วอย่าลืมติดตามติดส้มแม่พรเด้อจ้า ส้มไปน้ำกันนี่แหละจ้าเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์หน้ามาให้เบิงแล้วเธอมันไข่ให้เบิงเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ